คำถามในภาษาอังกฤษนั้นนะครับ เราจะถามด้วยเอา modal verb ขึ้นหน้าก็ได้นะครับ modal verb นะครับก็คือ can could shall should will would may might นะครับเช่นเราจะถามว่า could ก็ได้นะครับ Could you please tell me your name นะครับหรือ Could you tell me your name please? กรุณาบอกชื่อของคุณให้ฉันทราบหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมคะ เป็นต้นนะครับ คำถามประโยคภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือถ้าเราถามด้วย verb to have ขึ้นหน้าเนี่ยต้องจำไว้เลยนะครับว่าต้องตามมาด้วยกริยาช่อง3เท่านั้นนะครับนะถ้าไม่ได้ตามมาด้วยกริยาช่อง3แล้วจบเลยนะครับ ผิดหลักไวยากรณ์เพราะคุณครูนี่เน้นให้นักเรียน เรียนเพื่อไปทำข้อสอบนะครับ เช่นถามว่า have you study study เปลี่ยน y เป็น i เติม ed นะครับนะ Have you study English? แปลว่าคุณได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับ ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH question นะครับ จะไม่ว่าจะเป็น when where why whose หรือแม้กระทั่ง how ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น WH question ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือเอาประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb to do verb to have modal verb นี่แหละมาต่อหลัง WH question เช่นขึ้นต้นด้วย verb to do นะครับ เราถามเขาว่า Do you study English? คุณเรียนภาษาอังกฤษ หรือไม่นะครับ เรามาใส่ตามหลัง where เข้าไปก็เป็น Where do you study English? ก็แปลว่าคุณเรียนภาษาอังกฤษที่ไหน แบบนี้นะครับ